สวัสดีค่ะ อยู่กับอิสระพระเครื่องพระลึกลับ EP ที่ 461 นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ มี รายการพระบ้านนะคะ แบ่งปันนะ ราคาแบ่งปันแล้วก็รายการพิเศษด้วยนะคะ วันนี้มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกัน รายการธรรมดานะคะ อยู่ที่รายการละ 400 บาททุกรายการนะคะ พี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะคะ แต่ว่ารายการด้านบนนะคะ ก็คือเป็นพระบูชาเป็นรายการพิเศษนะคะพี่ขานี่เลยนะ มีมาให้ 3 รายการนะคะ จะอยู่ที่ราคา 1,000 บาทนะคะ รายการละ 1,000 บาทมีทั้งหมด 3 รายการ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างเลยค่ะ 0968326327 สามารถโทรเข้ามาค่ะ หรือแอดผ่าน ID Line ได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อไปนะคะ แล้วก็รอรับชมได้เลยนะพี่นะเผื่อจะมีราคาแบ่งปันโปรโมชั่นพิเศษมาแบ่งปันนะคะ ก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาอัปโหลดวิดีโอเนี่ยพี่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นเลยนะคะพี่ขาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพิเศษกันก่อนเลย เดี๋ยวจะขออนุญาตขยับรายการธรรมดาด้านหน้าออกก่อนนะคะ รายการพิเศษรายการที่ 1 ค่ะ จะเป็นพระแก้วมรกตนะคะ อันนี้เป็นพระแก้วมรกต ฤดูร้อนนะคะพี่ขานี่เลยเป็นพระแก้วฤดูร้อนนะคะ หน้าตักจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ ถ้ารวมฐานด้านล่างเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 5 นิ้วนะ ความสูงรายการนี้รายการพิเศษรายการที่ 1 นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 11 นิ้วเลยนะคะพี่ขานี่เลย ก็ลองรับชมโดยรอบนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงเนี่ยพี่ๆสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ นี่เลยค่ะ เป็นรายการพิเศษรายการที่ 1 นะคะ พระแก้วฤดูร้อนนะคะพี่ขาอ่ะตรงฐานนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะพี่นะ นี่เป็นพระแก้วมรกตฤดูร้อนนะคะ เดี๋ยวน้องจะขออนุญาตยกกล้องนะคะ เพื่อที่จะให้พี่ๆได้เห็นองค์เต็มๆนะคะ นี่เลยขออนุญาตในความที่อาจจะสั่นนิดนึงนะพี่นะนี่เลยรายการพิเศษรายการที่ 1 นะคะ สวยงามมากๆเลยนะ รายการละ 1,000 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะ รับชมแล้วถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลย รายการพิเศษรายการที่ 1 นะคะพี่ๆขาเป็นพระแก้วมรกตฤดูร้อนนะคะ 1,000 บาทนะพี่นะสำหรับวันนี้ก็มีแค่ 2 ราคานะคะ รายการพิเศษ 3 รายการจะอยู่ที่ราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะ รายการพิเศษรายการที่ 2 ค่ะพี่ค่ะก็จะเป็นพระแก้วมรกตเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นพระแก้วมรกตฤดูหนาวนะคะพี่ขานี่ห่มคลุมมาสวยงามมากๆเลยนะพี่นะ เป็นรายการพิเศษรายการที่ 2 นะคะ นี่ก็ขออนุญาตยกกล้องอีกเช่นเดียวกันให้รับชมเต็มๆนะคะ ก็สวยงามนะพี่นะ เป็นพระแก้วมรกตฤดูหนาวนะคะพี่ขาห่มคลุมมาให้อย่างสวยเลย นี่เลยนะคะ ราคา 1,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ความกว้างก็ 4 นิ้วถึง 5 นิ้วนะคะ ความสูงประมาณ 10 นิ้วนะคะพี่ขานี่เลยนะ เป็นพระแก้วมรกตฤดูหนาวนะคะ รายการพิเศษรายการที่ 2 1,000 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ถูกใจสนใจยังไงก็จับจองกันเข้ามาได้ค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการพิเศษรายการที่ 3 เป็นรายการพิเศษรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการพิเศษ พระแก้วมรกตนะคะฤดูฝนนะคะมีทั้งร้อนหนาวฝนเลย 3 ฤดู สนใจถูกใจยังไงก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้นะคะ ความกว้างนะคะก็อยู่ที่หน้าตักน่าจะ 4 นิ้วเหมือนกันเนาะ นี้เลยนะ วัดกันตรงนี้เลยนี่หน้าตัก 4 นิ้วถ้ารวมฐานก็น่าจะประมาณ 5 นิ้วได้นะคะพี่ค่ะ5 นิ้วได้เลย ความสูงก็ประมาณ 10 นิ้วนะ เกือบ 10 นิ้วนะคะ รายการนี้นะคะพี่ขาก็ เป็นพระแก้วมรกตฤดูฝนนะคะพี่ขาสวยงามนะ นี่เลยเดี๋ยวจะขออนุญาตขยับกล้องยกกล้องกันนิดนึงอาจจะมีความสั่นนะคะ ก็ต้องขออภัย แต่น้องอยากให้รับชมโดยรอบเต็มๆนะคะ แบบนี้เลยนะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆถ้าสนใจถูกใจยังไงก็โทรเข้ามาขอรูปภาพได้นะคะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไง ถ้าใครชื่นชอบทั้ง 3 รายการก็สามารถจับจองได้เลยทั้ง 3 ฤดูเลยนะคะ สวยงามมากเลยรายการละ 1,000 บาทสำหรับรายการพิเศษนะคะพี่ขา สำหรับรายการพิเศษก็จบลงนะคะพี่ขาเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยที่รายการธรรมดารายการละ 400 บาทนะคะ รายการละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ๆรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะพี่นะนี่เลยสวยงามนะ นี่เป็นพระพิฆเนศสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 1 นะ 400 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ สนใจถูกใจยังไงโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยค่ะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ขานี่ น่าจะเป็น หลวงปู่ดูหรือเปล่าตรงนี้เขียนว่า วัดสแกนะ นี่พี่ๆก็ลองรับชมดูนะคะ อาจจะเป็น ปลุกเสกหรือยังไงก็น้องก็ไม่แน่ใจนะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าลองรับชมดูนะคะ แต่ว่าเป็นองค์พระพิฆเนศสวยๆเลยรายการที่ 1 ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ๆรายการที่ 2ลองรับชมกันดูนะ สนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยค่ะรายการที่ 2 นะคะเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามเลยนะพี่ๆนะ เป็นรายการที่ 2 ค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นหนุมานนะพี่นะ เดี๋ยวน้องเอาด้านในให้รับชมนะคะ เป็นรายการที่ 3 นะคะ นี่เลยหนุมานรายการที่ 3เป็นก้นทองนะพี่นะนี่เลยสวยงามนะคะ อันนี้รายการที่ 3 นะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้ก็เป็นรายการที่ 3 นะคะ รับชมไม่ทันภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะ ก็แจ้งน้องได้เลยนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปภาพได้ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้นะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ตัวค่อนข้างหนาใหญ่เลยสวยงามนะพี่นะรายการนี้นะคะ นี่เป็นรายการที่ 4 ค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ วัดระฆังพิมพ์เก่าๆรายการที่ 5 เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนิดหน่อยนะคะพี่นะ เปิดหลังก็จะเป็นเว้าๆแบบนี้นะคะ นี่แต่ว่าสวยงามนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 5 นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ รายการที่ 6พี่ๆรับชมดูได้เลยนะคะ ถูกใจสนใจยังไงก็โทรเข้ามาจับจองได้เลย ปี 2473 นะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ รายการที่ 7 รายการที่ 7 นะพี่ๆนะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ จะเป็นมีดปากกานะ เป็นมีดหมอปากการายการที่ 8 นะคะ นี่ของหลวงพ่อน่าจะหลวงพ่อเงินนะ พี่ๆลองรับชมดูนะคะ นี่เป็นมีดหมอปากกาด้ามปากกาแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่8นะคะพี่ขารายการที่ 8 นะ สวยงามมากๆเลย เป็นมีดหมอด้ามปากกาแบบนี้นะ รายการที่ 8 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ อันนี้น่าจะเป็นงาแกะไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรหรือหลวงพ่ออะไรนะ พี่ๆลองสอบถามกับพี่ชายดูนะคะ ระบุหมายเลขรายการไปได้เลยค่ะ เป็นรายการหมายเลข 9 นะพี่นะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นจิ้งจกนะคะของหลวงพ่อหน่ายค่ะพี่ๆรายการที่ 10 นะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูนะคะ ถูกใจสนใจยังไงโทรเข้ามาจับจองได้เลยรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 10 ค่ะพี่ๆไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 11 ค่ะเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 11 พี่ๆรับชมดูนะคะ ถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะ ยังคงเป็นเบอร์และไลน์เดิม แล้วก็พี่ชายคนเดิมที่คอยรับสายพี่ๆนะคะ รายการนี้รายการที่ 11 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 12 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรหน้ากากทองรายการที่ 12 นะคะ สนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองได้เลยปี 2507 ค่ะ นี่เลยนะคะ เหรียญหน้ากากทองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 14 ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการที่ 14 ถูกใจรายการไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการกันเข้ามานะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ 14 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ เขี้ยวเสือค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเขี้ยวเสือนะ น่าจะหลวงพ่อปานหรือเปล่า ไม่แน่ใจยังไงลองสอบถามกับพี่ชายดูนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 15 ค่ะ รับชมดูนะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงแจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 ค่ะพี่ๆอันนี้เป็นเขี้ยวเสือคู่นะคะ นี่เลยไปเป็นคู่แบบนี้เลยนะพี่นะเขี้ยวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 16 นะคะรายการที่ 16 ดูจะมีเหมือนรอยจานตรงนี้ด้วยเนาะพี่ๆลองรับชมดูได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 16 เสือคู่แบบนี้นะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการหมายเลขที่17 ค่ะพี่ค่ะรายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญพระหุมานนะคะพี่ขาของหลวงปู่ศิลา อันนี้นะคะจะแกะมาแล้วนะพี่นะก็ได้รับชมเนื้อเหรียญด้านในเนาะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็จับจองได้เลยมีเลขโค้ดอะไรชัดเจนเนาะพี่เนาะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 17 ค่ะพี่ขารายการที่ 17 นะ นี่เลยค่ะพี่ขาเหรียญด้านในก็จะประมาณนี้เลยนี่รายการที่ 17 ไปพร้อมกล่องสีแดงแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นรายการที่ 18 ค่ะ พระสมเด็จนะคะ วัดระฆังรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 19 ค่ะ พระกิ่งห่มคลุมนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นพระกิ่งปวเรศห่มคลุมนะคะ เป็นรายการที่ 19 นะ เก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆค่ะรับชมดูได้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรติดต่อด้านล่างนะคะ 0968326327 ค่ะ โทรเข้ามาหรือแอดผ่านไลน์กันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ยังคงเป็นช่องทางเดิมที่พี่ๆสามารถโทรเข้ามากันได้ตลอดเลยนะคะ รายการที่ 19 ผ่านไปแล้วนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป เป็นรายการที่ 20 ค่ะพี่คะรายการที่ 20 อันนี้จะเป็น ตะกรุดของหลวงปู่สุขนะคะ ไปพร้อมนี่เลย เป็นสร้อยตะกรุดห้อยไปแบบนี้นะ รายการนี้นะคะ นี่นะพี่นะ 400 บาททุกรายการนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง รายการนี้รายการที่ 20 นะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ปี 2460 ค่ะ พี่เลี่ยมจับขอบข้างไปให้นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 21 ค่ะพี่ๆอ่ะก็ลองรับชมดูนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการและ EP กันเข้ามาด้วยนะพี่นะรายการนี้รายการที่ 21 รายการต่อไปรายการที่ 22 ค่ะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการที่ 22นะพี่นะ400 บาทนะคะ รายการนี้รายการที่ 22 รายการต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปี 2503 ค่ะ รายการที่ 23 นะคะ สนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะ 400 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 23 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ นี่เป็นฤาษีชีวกนะพี่นะน่าจะใช่เนาะน่าจะเป็นงาแกะนะคะพี่ค่ะก็ลองรับชมดูได้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะพี่ค่ะรายการที่ 24 ค่ะ รับชมดูนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ เป็นเขี้ยวเสือนะคะเขี้ยวเสือรายการที่ 25 นี่ก็ลองพิจารณาดูนะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 ค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนรายการที่ 27 ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 ค่ะพี่ๆอันนี้จะเป็นเสือ น่าจะเป็น น้องไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแน่นะคะ ก็ลองสอบถามกับพี่ชายเนาะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 29 ค่ะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญรายการที่ 29 นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 30 ค่ะพี่ๆเป็นมีดหมอนะคะ รายการที่ 30 นะ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่เลยรายการที่ 30 ค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่ๆนะนี่ไปเป็นด้ามแบบนี้เลยนะ รายการที่ 30 นะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ อันนี้เป็นเขี้ยวเสือคู่ของหลวงพ่อปานนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 31 ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่ 32 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่ 32 2482 นะคะ ปีพศ รายการที่ 32 นะ รายการต่อไปรายการที่ 33 ค่ะ เป็นพระไพรีพินาศนะคะ รายการที่ 33 ค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยก็เก่าสวยนะคะ รับชมดูได้เลย ถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 33 ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 34 นะคะ อันนี้จะเป็นของหลวงปู่สุขนะ ด้านในจะเป็นสีผึ้งนะคะ นี่แบบนี้เลยโอ้โหสวยงามมากๆเลย เป็นของหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆรายการนี้นะเป็นรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 35 ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ 36 ค่ะ เป็นจิ้งจกนะคะ เป็นจิ้งจกน่าจะเป็นของหลวงพ่อนายนะ ไม่ได้เลี่ยมนะคะ อันนี้ก็ไปให้แบบนี้เลยสวยงามเหมือนกันค่ะพี่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 37 ค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะเก่าๆเนื้อพิมพ์เก่ามากๆเลย รายการที่ 37 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รายการที่ 38 รายการต่อไปรายการที่ 39 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญลงยาพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรหน้ากากทองนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 39 ค่ะนี่สวยงามนะพี่ๆนะรับชมดูได้เลยปี 2507 ค่ะ วัดป่าถ้ำขามนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่ 39 นี่เป็นเหรียญลงยาหน้ากากทองนะ รายการต่อไปรายการที่ 40 นะพี่ค่ะรายการที่ 40 ค่ะ จะเป็นสิงห์สามขวัญนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะ ไปพร้อมกล่องให้เลยนะคะ นี่เป็นสิงห์สามขวัญแบบนี้นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 40 อุ้ยขออภัยค่ะพี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 40 ค่ะ นี่เลยรายการที่ 40 นะ น่าจะเป็นงาแกะนะ เป็นสิ่งสามขวัญของหลวงพ่อเดิมสวยงามนะคะพี่ยังไงก็ลองสอบถามเพิ่มเติมกับพี่ชายได้เลยนะคะ ไปพร้อมกล่องเล็กๆให้สวยงามนะพี่นะรายการนี้ค่ะ รายการที่ 40 รายการต่อไปรายการที่ 41 ค่ะ เป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ รายการที่ 41 นะคะ น่าจะปลุกเสกโดยหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะ นี่มีเขียนลักษณะไว้เนาะนี่เลยค่ะ เป็นรายการที่ 41 นะคะ พี่ๆรับชมแล้วถูกใจยังไงก็จับจองกันเข้ามาได้เลยนะ อย่าลืมระบุหมายเลขรายการ EP กันเข้ามาให้ชัดเจนนะ รายการต่อไปรายการที่ 42 ค่ะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 42 ด้านหลังโอ้โหมีตะกรุดฝังไปให้นะ ดอกยาวเลยฝังตะกรุดไปให้ล้อมรอบด้านหน้าเนี่ยเก่าๆสวยๆเลยรายการที่ 42 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 43 ค่ะ อันนี้ก็เป็นเขี้ยวเสือเหมือนกันนะพี่นะรายการที่ 43 นะ รายการที่ 43 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 44 ค่ะพี่ๆหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้รายการที่ 44 ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ 45 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่รายการนี้รายการที่ 45 นะรายการที่ 45 นะคะพี่ๆลองรับชมดูนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 46 ค่ะ พระผงของขวัญนะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะเลี่ยมกรอบไปให้เรียบร้อยแล้วนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 46 ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 47 ค่ะพี่ๆเป็นนางพญานะคะเลี่ยมจับขอบนะคะ รายการนี้รายการที่ 47 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 48 ค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการที่ 48 นี่ก็เลี่ยมจับขอบไปให้นะ รายการที่ 48 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 49 ค่ะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่ 49เนื้อชิ้นเก่าๆเลยสวยๆเลยนะพี่นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 49 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 50 ค่ะพี่ๆรายการที่ 50 นะจะเป็นน่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อดิ่งหรือเปล่าเนาะรายการนี้นะเป็นรายการที่ 50 เป็นมีดไม้แบบนี้นะน่าจะเป็นของหลวงพ่อดิ่งนะคะ มีหนุมานอยู่ด้านบนนะรายการที่ 50 นะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปรายการที่ 51 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะนี่รายการที่ 51รายการต่อไปรายการที่ 52 ค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะ รายการนี้รายการที่ 52รายการต่อไปเป็นรายการที่ 53 ค่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงเลี่ยมจับขอบไปให้นะ รายการนี้รายการที่ 53 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 54 เป็นสิงห์สามขวัญนะคะ รายการที่ 54รายการต่อไปรายการที่ 55 ค่ะ พระขุนแผนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ รายการที่ 55รายการต่อไปรายการที่ 56 ค่ะ เป็นสมเด็จนะคะ วัดระฆังเลี่ยมจับขอบไปให้นะ สวยงามเลยพี่ๆรายการนี้รายการที่ 56รายการต่อไปรายการที่ 57 ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้รายการที่ 57 ค่ะเลี่ยมจับขอบนะ รายการที่ 57 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ 58 อันนี้ลูกสะกดหรืออะไรเนาะไม่แน่ใจนะพี่นะ มีเป็นเลขตองอยู่ตรงนี้นะ เลขตอง 3 อันนี้ลองสอบถามพี่ชายนะคะ น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่เขย่ามีเสียงนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่58 ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่59ค่ะ รายการที่59เป็นชุดเซตนะคะ ของหลวงปู่สุขหรือเปล่านะเป็น ปิดตานะคะแล้วก็พระนาคปกนะ พี่ๆลองรับชมดูนะคะรายการนี้เป็น รายการที่59นะคะ รายการที่59ค่ะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่60ค่ะ รายการที่60อันนี้เป็นตะกรุดนะคะน้องไม่ทราบเกจิขออภัยนะสอบถามกับพี่ชายได้เลยค่ะพี่รายการที่60ใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลย รายการต่อไปรายการที่61ค่ะ เหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อไปวัดกำแพงรายการที่61รายการต่อไปรายการที่62ค่ะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อสดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะเลี่ยมจับขอบไปให้รายการที่62รายการต่อไปรายการที่63ค่ะ เป็นสิงห์สามขวัญนะคะนี่ยกเท้านะ นี่เลยรายการที่63ค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่64ค่ะพี่ๆ หลวงอันนี้เป็นของหลวง อันนี้น้องไม่แน่ใจนะคะพี่ขาวว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะแต่เป็นสีผึ้งค่ะเป็นรายการที่64ค่ะพี่ๆค่ะก็เก่าสวยดีเลยนะพี่นะ400 บาททุกรายการเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีด้วยนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะรายการนี้รายการที่64รายการต่อไปรายการที่65ค่ะเป็นสมเด็จอกคุดนะคะรายการที่65นี่เลยนะเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยถูกใจสนใจรายการไหนโทรเข้ามาจับจองกันได้ค่ะรายการนี้รายการที่65ค่ะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่66ค่ะพี่ๆรายการที่66โอ้โหอันนี้อะไรนะ น้องไม่แน่ใจเลยนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นของสะสมแปลกๆอะพี่ๆลองสอบถามที่พี่ชายดูนะคะว่าคืออะไรยังไงเนาะนี่เลยแต่ว่าถ้าใครทราบหรือชื่นชอบก็รีบจับจองนะพี่นะมีมาแค่1รายการนะคะพี่ค่ะก็นี่เลยค่ะรายการที่66ค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่67ค่ะรายการที่67นะคะอันนี้เป็น พระหุ่นมารนะคะของหลวงปู่ศิลาเช่นเดียวกันอันนี้แกะมาแล้วเนาะ ก็ไม่ต้องลุ้นนะคะพี่ค่ะก็รับชมไปได้เลยนะถ้าชื่นชอบยังไงก็จับจองกันเข้ามาได้นี้เลขโค้ดหรืออะไรก็ลองพิจารณากันดูรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 67นะพี่นะ รายการที่ 67 กล่องสีเขียวนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 67 ค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปรายการที่ 68 ค่ะพี่ๆ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะ เนื้อพิมพ์เก่าๆ รายการที่ 68 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 69 นะคะ รายการที่ 69 นะ อันนี้จะเป็น โอ้โห เหมือนจะเป็นกะลาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี้ยเป็นพระขุนแผนแล้วก็ตะกรุดนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่เลยค่ะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ 69 นะคะพี่ค่ะ รายการที่ 69 ค่ะ นี่สวยงามนะพี่นะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 70 รายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระร่วงรางปือเลี่ยมจับขอบนะคะ เนื้อชิ้นเก่าๆหนักนะพี่นะแล้วก็สวยงามเลยรายการนี้รายการสุดท้ายรายการที่ 70 นะคะ 400 บาททุกรายการนะพี่นะแล้วก็จะมีรายการพิเศษที่รายการละ 1,000 นะคะ สนใจถูกใจยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ 0968326327 โทรเข้ามาหรือแอดผ่านไลน์ได้เลยที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะพี่ขาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อไปของน้องนะคะพี่ขานี่เลยนะสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ